Delicious.
อืม อร่อยเองค่ะ ใกล้ๆนะคะ ขับรถมาเจ็ดนาทีนะคะ
Okay, here we go.
ร้านที่อยู่ข้างใน
Oh, can we, is there a parking spot for us?
ล็อกที่สองค่ะ อ่า วันนี้น่าจะเปิดให้เขาไปนั่งแล้วนะคะ เคยมารอบหนึ่งเนี่ยค่ะอีสานคูซิน
We need to ask her.
ฮะ
Oh,
ฮะ
you have a dining area?
Yeah. <laughs> โอ้ย He never be inside here ฮะ
Nope.
อ๋อ here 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 อ๋อ เข้ามาข้างในโหลึกๆว้าว ซอยมืดเลยค่ะ
Pretty good. How are you, sir?
โอเค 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 ร้านนี้เขามีลูกตะกร้อด้วยนะคะ มุมนี้สวยมากเลยเนาะ ดูสิ นะคะ อืม บรรยากาศภายในร้านนะคะ ลูกทุ่งมากเลยค่ะ แขกเต็มนะคะ กำลังเลือกอาหารอยู่ค่ะ เมนูอาหารนี่เขาให้สแกนจาก คิว อาร์ code นะคะ อ่า ออเดอร์ที่เราจะสั่งวันนี้คือทอดมันปลานะคะ ชุดช้อนส้อมนะคะ ร้านนี้ให้ช้อนส้อมด้วยค่ะนี่ค่ะ
Busy and see what we can turn it into.
ว้าว ทอดมันปลานี่คือหน้าตาใช่เลยอ่ะ อืม ไม่ได้กินแบบนี้มานานมากแล้วล่ะ อ่ะ ให้พระเอกของเราลองชิมดูหน่อยสิคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง
Ooh, these look good.
Must be authentic Thai flavor ฮะ
This looks actually really quite good.
Yes. Tell me, tell me. Really? Good. อันนี้รสชาติได้เลยนะคะ ชิมให้แล้วค่ะ อ๋อ ขอจิ้มหน่อย โอ้โห ผัดซีอิ๊วมาจานใหญ่มากนะคะ อ่า โอ้โห แต่ดูแล้วน่าทานมากเลยอ่ะ อืม อร่อยมาก อืม โอเคอ่ะ เจ้านี้ฮะ อร่อย ใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะ โรเบิร์ต อร่อยไหมคะ อืม พระเอกของเราบอกว่าอร่อยค่ะ อืม
Mm, it looks great.
เยอะมากเลยค่ะ จานใหญ่ดูดิ ขนาดนี้นะคะ เนี่ย โอ้ มาพร้อมกับข้าวเปล่าหนึ่งถ้วยนะคะ โอ้ พระเจ้า
So eat it with lettuce and rice, huh?
Yes or either with ลาบ
Yeah.
อ่า
Can't wait.
สุดยอดเลยค่ะ
Um,
อาหารปริมาณเยอะมากเลยนะคะ โอ้ย ขอชิมนิดนึง ขอชิมนิดนึง อือหือ
No, I started with this and then
อืม
I thought it was juice because it was five in the morning. Yeah. It was five in the morning. I thought it was juice, and I took a big swig of it.
พระเอกของเรา ขอชิมก่อนเลยค่ะ Oh, not spicy enough.
We were we were like the, we were like the Western version, so they like
Delicious.
อื ม
let us be in the
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
for him, right?
Perfect.
อืม ว้าว แต่จานใหญ่ปริมาณเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวชิมลาบหน่อยนะคะ ลาบไก่นะคะ ว้าวเสร็จเสิร์ฟมาแบบเยอะมากเลยอะ ลาบลาบ อืม กินกันสองคน
So they have they have these platforms because monsoon, um, you all sit on these plat and there's platforms all over them, like floating decks that are working stations and what.
อืม อ๋อ
So we're out
กลิ่นสมุนไพรนะคะ รสชาติไทยอ่ะเนาะ ใครว่างๆก็ลองมาชิมเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะเจ้านี้นะ พี่น้องคะ เราสองคนกินอิ่มแล้วนะคะ ดูสิยังเหลือเยอะขนาดนี้ อ๋อ เยอะจริงๆนะคะ ปริมาณคับกล่อง ปริมาณเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอ ไปทักทายเจ้าของหน่อยค่ะ อันนี้ค่ะเจ้าของร้านนะคะ พี่พี่แหม่มนะคะ อือหือกำลังคุยกับพี่แหม่มอยู่ว่า
Yeah, we're going back to work. All kind of crazy things happening.
เหล้าสาโท โอ้พี่แกค่ะ อันนี้น้ำกระเจี๊ยบนะคะ กินเสร็จแล้วมีน้ำกระเจี๊ยบค่ะ แล้วก็มี <laughs> เหล้าสาโท ใช่ไหมเนี่ย พี่แกบอกว่าเหล้าสาโทให้ชิมค่ะ อืม ไปที่ไหนก็เจอเหล้าสาโทนะคะ ชิมก็ชิมค่ะ อือฮะสาโทจริงๆ น้ำกระเจี๊ยบก็ฟรีนะคะ อืม อืม น้ำกระเจี๊ยบอร่อย เปรี้ยวๆหวานๆ ร้านนี้คือประทับใจจริงๆค่ะ รสชาติอาหารของเขาเนี่ยคือเหมือนกินในเมืองไทยเลยนะคะ และปริมาณเยอะด้วยนะคะ ดูสิ อันนี้ขนาดพวกเราเนี่ยอิ่มกันแล้วนะคะ ที่เหลือเนี่ยยังสามารถห่อกลับบ้านอีกค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ นอกจากอาหารที่เราสั่งทานกันในร้านแล้วเนี่ย พี่เจ้าของร้านมีของฝากให้ค่ะ ข้าวต้มมัด ไส้กล้วยนะคะ โอ้โห แบบ ค่าน้องจริงๆค่ะ <laughs> นะ น้องกำลังลดความอ้วนอยู่ค่ะ แต่อาหารพี่แกก็อร่อยทุกจานนะคะ ไส้กรอกอีสาน แหนม ข้าวหมากคือ โอ้โห เหมือนกินในเมืองไทยเลยนะ ทุกคนอันนี้เราแนะนำจริงๆนะคะ แบบสุดยอดนะคะ คิดว่าต่อไปเนี่ย พวกเราคงจะไปที่ร้านนี้บ่อย ร้านนี้ทำให้ จินนี่รู้สึกว่าเรารู้จักเขาช้าไปค่ะ ร้านที่เราจะไปเนี่ยชื่อลูกทุ่งไทยนะคะ เพิ่งไปครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวจะไปลองชิมดูว่าอาหารเขาอร่อยไหมนะคะ รสชาติเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศในร้านจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะ
We will not have indoor dining at this time.
Oh my god.
So we can call them. We can place an order and wait.
นอกจากอาหารในเมนูแล้วเนี่ย พี่เขายังมีอาหารพิเศษรายวันด้วยนะคะ อย่างเช่นข้าวขาหมูนะคะ พูดแล้วหิวเลยนะคะ โอ้ย ร้านนี้แนะนำเลยค่ะนะคะ ร้านอาหารรสชาติไทย ร้านลูกทุ่งไทยค่ะ โอเคจ้า ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ย ก็แวะเข้าไปชิมได้นะคะ รับรองว่าคุณจะไม่มีวันผิดหวังนะคะ ความรู้สึกเนี่ยเหมือนนั่งทานในเมืองไทยเลยนะคะ โอเคจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ